มันเป็นกล้องที่ถูกที่สุดและตอนนี้นะ เอาเป็นว่ามีหลายคนมักจะถามว่าพี่มีกล้องราคาไม่แพงไหม ตัวนี้เป็นกล้องตัวหนึ่งครับที่ราคาไม่แพงเลย แล้วก็ราคาขายนะครับ อยู่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท กล้องตัวนี้ครับทุกคนมันชื่อ azdome ครับ รุ่นชื่อ M สองร้อย เป็นกล้องติดรถยนต์ที่ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ไม่มีหน้าจอแสดงผล แล้วมันจะทำงานแล้วเราจะรู้หรือเปล่าว่าทำงานยังไงให้เราดูตรงนี้ครับ มันจะมีไฟสีฟ้ากระพริบนะครับเนี่ยเนี่ยถ้าไฟสีฟ้ามันกระพริบแบบนี้แปลว่ากล้องเนี่ยมันยังทำงานอยู่ แล้วที่สำคัญคือมันออกแบบมาติดกับกระจกแบบนี้ครับ เป็นแบบ สาม เอ็ม ซึ่งมันทนความร้อนมากนะครับ แล้วก็ตัวมันไม่มีแบตเตอรี่ข้างในด้วย และขนาดตัวมันลองดูนะครับ ถ้าเกิดเราติดตรงกลาง มันจะเนียนไปกับกระจกรถของคุณแบบพอดิบพอดีเลยครับ และตัวนี้ครับก็คือกล้องที่ว่ามีความคมชัดอยู่ที่ Full เอช ดี ก็จริงๆแล้ว Full เอช ดี มันก็เป็นความละเอียดแบบพื้นฐานที่ใช้กันมาคู่กันอยู่แล้วในบ้านเรามานมนานนะครับ เอาเป็นว่า ผมให้ทุกคนดูภาพวิดีโอก่อนว่าความคมชัดเนี่ยของกล้องในราคาที่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นยังไงบ้างนะ ก็จะมีทั้งภาพเวลากลางวันแล้วก็เวลากลางคืน ซึ่งผมจะบอกก่อนว่าฟิล์มที่ผมติดนะ มันมีความเข้มอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กระจกรถที่คุณเห็นก็คือไม่ค่อยได้ล้าง เอาง่ายๆก็คือเหมือนถ้าเกิดทุกคนคิดว่า สักสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์คุณล้างกระจกหน้ารถทีหนึ่งอ่ะนั่นแหละตอนที่เนี้ยที่คุณเห็นนะมันคือเป็นแบบนั้นเลย ตัวกล้องนะครับ body เนี่ยจะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลย ซึ่งมีน้ำหนักเบามากๆ ผมลองทดสอบดูแล้วว่าน้ำหนักของมันเนี่ยเบากว่าพวงกุญแจรถของผมซะอีกนะครับ แล้วก็ตรงด้านขวามือของเขาจะเป็นช่องเอาไว้เสียบกับสาย power ซึ่งเป็นสายแบบ mini ยู เอส บี นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของตัวกล้องรุ่นนี้คือมันกินพลังงานน้อยมากนะครับ เพราะว่าตัว car charger ที่เขาให้เรามาเองเนี่ย มันก็จะจ่ายไฟอยู่ที่ ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์นะครับคำว่า ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์ก็คือพูดง่ายๆ ถ้าเกิดเรามีกล้องเก่าๆ ในรถยนต์อยู่นะครับ แล้วใช้หัวแบบนี้ ผมเชื่อว่าเอามาเสียบอะมันก็ใช้ได้ มันสามารถเอามาทดแทนกล้องตัวเก่าที่คุณมักจะได้แถมมาจากศูนย์รถยนต์เนี่ยเป็นอย่างดี ซึ่งกล้องตัวเก่าเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบใหญ่ๆ หรือเป็น body โลหะหนักๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับขาดูดถ้วยดูดแบบสูญญากาศ ซึ่งเวลาเราขับรถไปเนี่ยยิ่งโดนตากแดดร้อนๆเนี่ยขับไปแล้วก็กล้องมันก็มักจะหล่นลงมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นกล้องที่ลักษณะที่มันใหญ่และหนักเนี่ยมันหล่นลงมากระแทกโดนจอเนี่ยมันก็อาจจะเสียหายได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีความจำเป็นเลย ที่จะต้องใช้ body ใหญ่และหนักแบบนั้น แล้วกล้องรุ่นนี้เราต้องซื้ออะไรเพิ่มอีกไหมก่อนที่มันจะทำงาน คือจะบอกว่าในกล่องของกล้องรุ่นนี้ครับเขาให้มาครบถ้วนทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องนะครับที่คุณเห็นไปแล้ว แล้วก็ตัวสายชาร์จนะครับที่มีความยาวถึงสามเมตรครึ่ง แล้วก็จะมีตัวแผ่นใสไฟฟ้าสถิตให้อีกสองแผ่นก็คือเราเอาแผ่นใสนี้ลองติดตั้งที่กระจกครับก่อนที่เราจะลอก สาม เอ็ม ติดเข้าไปกับกระจกรถยนต์ของเรานะครับเวลาที่เราลอกตัว สาม เอ็ม ออกเนี่ยก็คือเราก็จะลอกแผ่นใสตัวนี้ออกด้วยมันก็จะได้ไม่ทิ้งคราบกาวเหนียวๆไว้บนกระจกครับซึ่งเขาให้มาถึงสองแผ่นเลยเราสามารถตัดแบ่งใช้ได้นะครับใครไม่รู้วิธีติดตั้งผมมีแนบคลิปลิงก์วิดีโอนะครับวิธีที่พี่ช่างที่ร้านเนี่ยสอนวิธีติดตั้งไว้ให้แล้วในใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็จะมีชุดไม้นะครับเอาไว้ช่วยเก็บสายไฟกับคลิปจัดระเบียบสายไฟนะครับมาให้อยู่ห้าชุดวิธีการเอาตัวคลิปเนี่ยมาใช้ก็ง่ายมากก็คือเอาตัวสายไฟนะครับสอดเข้าไปที่ตัวคลิปแล้วก็กดล็อกก็จะได้ยินเสียงแบบนี้สามารถเอาคลิปจัดระเบียบสายไฟเนี่ยติดตามตำแหน่งต่างๆของตัวรถได้เลยไม่ว่าจะเป็นที่กระจกนะครับหรือว่าตามคอนโซลเอาแบบที่คุณติดตั้งแล้วให้ความรู้สึกว่ามันเรียบร้อยสำหรับคุณครับมีแผ่น สาม เอ็ม มาสำรองให้อีกหนึ่งแผ่นสำหรับใครที่อนาคตอาจจะมีการย้ายตัวกล้องตำแหน่งกล้องหรือว่าเปลี่ยนฟิล์มกระจกนะครับก็จะเป็น สาม เอ็ม ที่ขนาดเท่ากับที่ติดมากับกล้องอยู่แล้วนะครับหนึ่งชุดเพิ่มเติมให้ต่างหากแล้วก็จะมีคู่มือภาษาอังกฤษนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็หลายๆคนก็คงจะไม่ค่อยได้อ่านกันแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณสั่งซื้อออนไลน์เราก็จะมีแนบคู่มือการติดตั้งคร่าวๆไปให้หรือถ้าเกิดใครไม่มั่นใจก็แชร์คลิปนี้เก็บไว้ก่อนได้นะครับเวลาที่คุณได้รับกล้องแล้วคุณก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปแล้วก็ตั้งค่าเหมือนกับที่ผมสอนในวิดีโอนี้ได้เลยครับ แต่สิ่งที่เขาไม่ได้มีมาให้ก็จะเป็นพวก Memory นะครับ Memory ตัวนี้ก็คือเราจะใช้เป็น Micro เอส ดี card ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ใช้ของแท้นะครับ โดยยี่ห้อที่แนะนำก็จะเป็น Kingston ตัวหน้าตาแบบนี้ก็คือ Canvas Select Plus นะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะซื้อเนี่ยต้องสังเกตดูด้วยนะครับว่ามีสติ๊กเกอร์สคบการรับประกันจาก Synnex หรือจากบริษัท American Best ก็คือบริษัทเหล่านี้มักจะมีพวกสติ๊กเกอร์สคบลักษณะนี้ครับซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าอันนี้จะเป็น Memory แท้ ถ้าเกิดคุณเอา Memory ปลอมมาใช้เนี่ยกล้องจะไม่มีการบันทึกหรือดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอไม่ได้ไฟล์เสีย อันนี้ก็อยากจะให้ระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามีหลายคนชอบซื้อ memory จากออนไลน์แล้วไม่ทราบว่ามันเป็นของแท้หรือของปลอม ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมขายกล้องมาเลยครับ ก็แปลว่าสรุปง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดคุณซื้อกล้องแล้วคุณแค่ซื้อ memory เพิ่มหนึ่งตัวนะครับมันก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วครับ เรามาพูดถึงข้อจำกัดของตัว เอ็ม สองร้อย กันบ้างครับ สิ่งแรกที่เราสามารถสังเกตเห็นได้เลยจากรูปลักษณ์นะครับคือตัวมันเองเนี่ยแม้ว่าเขาจะติดเป็นกาว สาม เอ็ม นะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะถอดออกได้ ถ้าเกิดคุณรำคาญไอ้ก้อนนี้มาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วแล้วก็ผมจะบอกว่าก้อนนี้มันจะเป็นของ azdome นะครับในรุ่นอื่นๆนะครับอย่างตัวเนี้ยของ เอ็ม สามร้อย นะครับซึ่งมันสามารถที่จะใส่กล้องแล้วสไลด์ออกจากตัวแป้นได้ แต่สำหรับ เอ็ม สองร้อย เนี่ยไม่สามารถที่จะสไลด์ออกจากแป้นได้เลยนะครับเพราะว่า ตัว body ของมันเนี่ยจะเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวฐานเลยก็คือมันขึ้นรูปแล้วก็ติดมาเลยนั่นเองครับไม่สามารถถอดได้นะครับเรื่องที่สองนะครับก็คือด้วยความที่ราคามันราคาไม่แรงมากทำให้ตัว chipset และ Image Sensor ของเขาเนี่ยแม้ว่าจะถ่ายได้เป็นวิดีโอแบบ Full เอช ดี นะครับแต่ภาพวิดีโอตามที่พี่น้องเห็นกันแล้วนะครับว่าตัวภาพเนี่ยมันก็ไม่ได้อ่านทะเบียนได้ไกลเหมือนกับกล้องหลายๆตัวนะครับที่มันมีราคาที่สูงกว่าก็เรียกได้ว่ามันคุณภาพตามราคานั่นเองครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่งบน้อยแต่อยากได้กล้องติดรถยนต์อยากได้กล้องที่เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยไม่จำเป็นต้องถอด memory ออกมาดูนะครับอยากได้ดูผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดลงมาได้แล้วก็ส่งให้ประกันหรือคู่กรณีหรือว่าคนใกล้ตัวได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องถอดเมมออกมาเพื่อหาคอมพิวเตอร์มาเสียบเพื่อดูอีกต่อไปและไอ้ปุ่มด้านข้างกล้องนี่เอาไว้ทำอะไรเขาบอกว่าปุ่มข้างๆกดหนึ่งครั้งเพื่อล็อกไฟล์วิดีโอกดหนึ่งทีเพื่อล็อกไฟล์วิดีโอ พอคุณกดหนึ่งครั้งปุ๊บไฟสีฟ้ามันจะกระพริบรัวๆแบบนี้นะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งนาทีตามที่ผมตั้งค่าไว้แล้วไฟล์ที่ผมกดไว้มันก็คือจะถูกล็อกเป็นไฟล์ฉุกเฉินทันทีเพราะฉะนั้นเวลาที่รถชนกันขึ้นมาหรือมีใครชนต่อหน้าคุณคุณก็กดเจ้าปุ่มเล็กๆปุ่มนี้นะครับแล้วก็ถ้าไฟมันกระพริบก็แปลว่ามันล็อกไฟล์ให้คุณแล้วครับถ้าคุณกดค้างไว้สามวิจะเป็นการปิดเครื่องหนึ่ง สอง สาม เนี่ยคือปิดเครื่องครับแล้วถ้าเปิดอ่ะกดค้างไว้สามวิเหมือนกันปะ หนึ่ง สองอ๋อกดทีเดียว ผมจะลองกดปุ่มนี้ค้างไว้สิบวินาทีดูบ้างนะครับเขาบอกว่าถ้ากดค้างไว้สิบวินาทีเนี่ยมันจะเป็นการรีเซ็ตตัวกล้องแล้วคืนค่าโรงงานทั้งหมดเลยก็จะเหมาะสำหรับใครที่เปลี่ยน password แล้วจำ password ไม่ได้นะครับก็ให้กดปุ่มนี้ค้างไว้สิบวิมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเครื่องเปิดใหม่ แล้วก็เริ่มทำงานใหม่ครับเขาบอกแบบนี้ก็คือการรีเซ็ตแล้วแต่จะให้แนะนำอย่าเปลี่ยน password ดีกว่าครับเพราะว่าลูกค้าผมหลายคนก็เผลอแบบนี้แหละแล้วก็จำไม่ได้สักคนครับ หนึ่งถึงแปด ก็จำยากแล้วเนาะต่อไปจะเป็นวิธีต่อ Wi-Fi นะครับวิธีต่อ Wi-Fi เนี่ยก่อนอื่นหยิบ Android หรือ iPhone ของคุณขึ้นมาแล้วก็มองหาเจ้าตัวสัญญาณนะครับมันจะขึ้นต้นด้วย เอ็ม สองร้อย ก็คือชื่อรุ่นตัวนี้ให้ใส่ password นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคนะครับหนึ่งถึงแปดเมื่อคุณใส่เรียบร้อยคุณกดเชื่อมต่อมันจะหมุนแบบนี้สักพักหนึ่งเอาแล้วมันบอกว่าไม่สามารถเข้าร่วมได้ สิ่งที่มันเข้าร่วมไม่ได้เพราะว่าถ้าคุณเอามือถือเครื่องอื่นต่อ Wi-Fi มันไปแล้วมันจะเข้าร่วมไม่ได้มันเปิด Wi-Fi อยู่ใช่ไหม นั่นไงเห็นไหมเครื่องมือถือของลูกผมต่อ Wi-Fi ไว้อยู่ผมเลยไม่สามารถเข้าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปิด Wi-Fi ก่อนนะครับแล้วค่อยเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งดูดิ ได้ปะวะได้แล้วเออไม่ได้แกล้งโง่เลยโง่ให้ดูเลยบอกเลยแล้วเวลากดเชื่อมต่อนะครับ Wi-Fi เนี่ยมันก็จะขึ้นว่าไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพราะว่า Wi-Fi ของกล้องเนี่ยไม่ใช่ เอ ไอ เอส Detect Through นะครับแต่ว่าเป็นการเชื่อมต่อไร้สายคล้ายๆกับบลูทูธแต่ไม่ใช่บลูทูธพอคุณต่อ Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยคุณก็เข้าแอปนะครับที่ชื่อ azdome นะฮะพอคุณเข้าแอปเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะบอกว่ากำลังหาอุปกรณ์แต่เรากดเชื่อม Wi-Fi ไว้เรียบร้อยเราก็กด เอ็ม สองร้อย หลังจากที่คุณเข้ามาเรียบร้อยนะครับถ้าคุณเข้าถูกต้องมันก็จะมีภาพแบบเดียวกับที่กล้องคุณบันทึกอยู่แล้วมันก็จะมีมุมซ้ายบนตรงนี้นะฮะมันก็จะบอกด้วยว่ากล้องคุณกำลังบันทึกอยู่นะครับสิ่งที่คุณกำลังเห็นคือสิ่งเดียวกับที่กล้องตัวนี้เขาบันทึกนั่นเองนะครับถ้าเกิดมุมมันสูงเกินไปนะครับหรือต่ำเกินไปคุณสามารถที่จะ บิดขึ้นลงเจ้าตัวแป้นของมันเนี่ยได้นะครับแต่คุณไม่สามารถที่จะบิดเข้ามาในห้องโดยสารได้นะครับเพราะว่ามันทำได้แค่บิดขึ้นและลงในมุมที่คุณเห็นเท่านั้นนะครับเวลาที่เราเข้ามาแล้วนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นหน้าจอของกล้องนะครับที่มันบันทึกด้านล่างนะครับเป็นสิ่งที่เราจะควบคุมเบื้องต้นผมจะบอกทุกคนอย่างนี้ครับว่าอะไรที่คุณกำลังดูนะครับแล้วก็คุณจำไม่ได้ไม่เป็นไรดูแค่คำสั่งพื้นฐานนะครับรูปกล้องถ่ายรูปตรงนี้กดหนึ่งครั้งเพื่อกดถ่ายรูปไม่ต้องกดถ่ายรูปนะครับตอนขับรถขับรถของคุณไปเถอะแล้วก็รูปอัลบั้มตรงนี้กดเอาไว้เพื่อเข้าดูนะครับเวลาที่คุณต้องการดูไฟล์ย้อนหลังแต่ถ้ากล้องมันมีการบันทึกอยู่มันจะเข้าไม่ได้นะครับมันจะพูดว่าให้หยุดการบันทึกก่อนปุ่มสีแดงกดเพื่อหยุดการบันทึกนะครับปุ่มรูปไมโครโฟนเอาไว้กดเพื่อเปิดหรือปิดการบันทึกเสียงในห้องสนทนานะครับแล้วก็ไอ้รูปกล้องที่เขียนว่า switch mode เนี่ยมันกดไปก็ไม่มีอะไรเพราะว่ามันใช้ไม่ได้นะครับในกล้องรุ่นนี้กดสลับกล้องหน้าหลังกดไปก็ไม่มีอะไรเพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีกล้องด้านหลังนะครับแล้วก็กดปุ่มเพื่อลดความละเอียดวิดีโออย่าลดเลยนะครับแค่นี้ก็เราก็คาดหวังให้มันจะอ่านทะเบียนคันหน้าให้ได้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับอย่าไปลดมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปุ่มหกปุ่มนี้ใช้จริงๆมีแค่สามปุ่มด้านบนเท่านั้นนะครับผมกดปุ่มหยุด stop recording ลองกดเข้าไปดูไฟล์ย้อนหลังพอเรากดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยมันก็จะแบ่งไฟล์วิดีโอออกเป็นสามแท็บแท็บแรกจะเป็นวิดีโอที่บันทึกปกตินะครับก็คือบันทึกอะไรก็บันทึกแบบนั้นแล้วก็วนลูปการบันทึกไปเรื่อยๆเราอยากจะดูไฟล์วิดีโอไฟล์ไหนให้เรากดเข้าไปที่นั่นนะครับแล้วถ้าเราต้องการที่จะดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอ เราก็กดเลือกดาวน์โหลด ถ้าเราต้องการจะลบ เราก็กดลบแค่นี้เองเข้าใจง่ายนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการดาวน์โหลดและลบไฟล์ แล้วก็อีกแท็บหนึ่งที่เขียนว่า Emergency จะเป็นการล็อกไฟล์ฉุกเฉิน เมื่อรถของคุณเกิดการชน หรือคุณไปกดปุ่มที่ผมพูดไว้นะครับว่าถ้ากดปุ่มนี้จากไฟที่กระพริบช้าๆ จะกลายเป็นกระพริบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ซึ่งไฟล์ที่เกิดการล็อกการชน จะอยู่ในแท็บที่เขียนว่า Emergency โอเคนะครับ ส่วนไฟล์ที่เขียนว่า Photo ก็เกิดจากการที่ตะกี้คุณไปกดถ่ายรูปในแอปนั่นเอง ซึ่งเราคงไม่อยู่ดีๆว่างงานขนาดไปกดถ่ายรูปอยู่ดีๆขับรถอุ้ยว่างจังเลย แล้วก็เข้าแอปกดถ่ายรูปผมว่าอันนั้นนะคุณว่างงานเกินไปแล้วล่ะขับรถของคุณไปเถอะไม่ได้ใช้ชัวร์เวลาที่เราต้องการที่จะเข้าตั้งค่าในตัวกล้องนะครับ ก่อนอื่นเราต้องกดหยุดบันทึกก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็มุ่งตรงไปที่ ตรงนี้ครับ มันเรียกว่าอะไรนะฟันเฟือง กดไปที่ฟันเฟืองครับเพื่อนๆ แล้วมันก็จะมีการตั้งค่าครับ ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับ ความละเอียดสูงสุดเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับ ไม่ต้องตั้งอย่างอื่น ไม่มีอย่างอื่นให้ตั้งด้วยนะครับผม Loop Record อยากให้ตั้งเป็นคลิปละ หนึ่ง นาทีนะครับ เวลาดาวน์โหลดคลิปมันจะได้เร็วครับผม การเปิดปิดไมโครโฟน เลือกเปิดหรือปิดตามความเหมาะสมนะครับ G Sensor นะครับ ล็อกไฟล์อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องเอามือไปแตะที่ปุ่มนะฮะ เราสามารถที่จะตั้งเป็นค่ากลางนะครับ หรือว่าค่าต่ำเลยอย่าตั้งสูงนะครับ เดี๋ยวจะล็อกเยอะเกินไปแล้ว memory คุณเต็มครับ Video Stamp ตรงนี้แนะนำให้เปิดไว้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการลงบันทึกวันที่เวลานะครับ ใต้ไฟล์วิดีโอของเราจะได้ใช้เป็นหลักฐานนะครับ ว่าเกิดเหตุกี่โมง Frequency เราตั้งเป็น ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับ เหมาะสำหรับประเทศไทยคือ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับ Boot Ringtone เสียงตอนเปิดเครื่องนะครับ จะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ แล้วก็ volume จะเป็น volume ของกล้องติดรถยนต์นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมเลือกปิดเสียงกล้องไปเลยนะครับ เพราะว่าเสียงมันดังมาก บางคนอาจจะเลือกเป็นเสียงต่ำก็ได้นะครับ หรือกลางก็ได้ แต่ส่วนตัวผมเลือกปิดนะครับ แต่อย่าลืมว่าเวลาที่เราไม่เปิดเสียงกล้อง เราต้องหมั่นสังเกตดูนะครับว่าไฟของกล้องเนี่ยยังทำงานไหม ถ้าไฟไม่ติดหรือไฟติดค้างแบบนี้ กล้องจะไม่มีการบันทึกนะครับ และที่ไฟติดค้างแบบนี้เนี่ย เพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนที่ผมตั้งค่าอยู่นั่นเองครับ การตั้ง format วันที่เวลาครับ ถ้าใครอยากจะแสดงผลเป็นวันเดือนปี ให้เราตั้งเป็น day month year นะครับ ก็คือตัวเลือกที่สองเป็น day month year ตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของโหมดจอดรถ กล้องตัวนี้สามารถบันทึกหลังดับเครื่องยนต์ได้ด้วยครับ แต่ว่าต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่ม ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์เสริมของแบรนด์เขาเองจะชื่อ azdome Hardwire Kit หรือ azdome โอ บี ดี นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริม ใครต้องการที่จะบันทึกหลังจอดรถไปแล้วนะครับ ซื้อมาติดตั้งก่อน ไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถที่จะเปิดใช้งานได้ครับ เขาจะบอกให้คุณติดตั้งก่อนนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือถ้าติดตั้งไปแล้ว อยากจะบันทึกเป็น Time Lapse Video เนี่ยกี่ชั่วโมง สามารถที่จะมาตั้งค่าตรงนี้ได้ภายหลัง ซึ่งตรงนี้ผมใช้สายชาร์จปกติในชุดนะครับ มันเลยไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi เปลี่ยน password แบบนี้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าแค่ หนึ่งถึงแปด ผมว่าเพื่อนๆก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ต่อไปก็ถ้าเกิดใครต้องการ format mem นะครับ คือล้างไฟล์ทั้ง mem เลย กดเลือก format ตรงนี้ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดใช้ memory ปลอมนะครับ จะ format ไม่ได้ หรือใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ไฟล์ย้อนหลังอาจจะไม่มีให้ดูนะครับ อันนี้สงสัยไว้ก่อนเลยว่า Memory จะไม่เหมาะกับกล้องนั่นเองครับผม อย่าลืมตรวจสอบดูนะครับว่าเวลาที่กล้องทำงาน มันต้องเป็นไฟสีฟ้ากระพริบช้าๆแบบนี้นะครับ โอเค ผมเข้าใจว่าทุกคนน่าจะมีคำถามสงสัยว่า แล้วถ้ากล้องตัวนี้มันมีปัญหาเนี่ย เราจะทำยังไงได้บ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยซื้อจากในแอปพวก Shopee Lazada มา แล้วแบรนด์เนี้ย azdome อ่ะเคยมีคนจีนขายก็คือเจ้าของแบรนด์ขายเองในราคาที่ต่ำกว่านี้ด้วย ผมจะบอกว่าปัญหาที่ผมเจอเลยนะ สมัยนู้นน่ะที่เขาขายอ่ะคือหนึ่ง ขายแล้วเวลามีปัญหาลูกค้าไม่มีที่ไป แม้ว่าต่างประเทศหรือคนจีนที่เขาเอามาขายเนี่ยบอกว่าประกันหนึ่งปีสองปีห้าปีเนี่ยเขาจะลงไว้แบบนั้นแต่ส่วนใหญ่เท่าที่ผมทราบเนี่ยคือเวลามีปัญหาเนี่ย ไม่สามารถติดต่อคนขายได้เนี่ยคือความทุกข์ใจอย่างหนึ่งเวลาสมัยก่อนที่คนเล่นไอ้แบรนด์นี้นะครับได้ของถูกแต่ service ไม่มีแล้วก็กลายเป็นถ้าใช้ภาษาผมนะกลายเป็นเล่ร่อนน่ะก็คือแบบว่าเวลามีปัญหาต้องไปทักหาคนนั้นทีคนนี้ทีซึ่งผมอาจจะโดนทักบ่อยสุดเลยเพราะว่าเป็นคนที่มีหน้าร้านแล้วก็จำหน่ายกล้องติดรถยนต์แล้วก็ทำรีวิวกล้องหลายแบรนด์ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเราต้องรู้ทุกอย่างและรับผิดชอบทุกเรื่องซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะคือถ้าเกิดคุณซื้อจากที่ไหนแล้วมีปัญหาเช่นซื้อจากเมืองจีนน่ะคุณก็ต้องไปติดต่อที่ประเทศจีนเราไม่สามารถที่จะรู้เรื่องแล้วรับผิดชอบได้กับการทุกคำสั่งซื้อที่คุณไปซื้อกับทุกร้านอ่ะเราไม่ได้เทพไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นน่ะซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องขออนุญาตจริงๆนะว่าถ้าเกิดใครที่ซื้อสินค้าจากร้านอื่นเคยซื้อจากที่อื่นก็รบกวนติดต่อที่นู่นเนาะเพราะว่าการซื้อสินค้าเนี่ยมารวมถึงการบริการหลังการขายด้วยซึ่งเราเองก็เป็นบริษัทเล็กๆเป็นร้านเล็กๆเป็น เอส เอ็ม อี ตัวเล็กๆอ่ะก็คงไม่สามารถที่จะช่วยเหลือทุกคนได้ที่ไม่ใช่ลูกค้าของเรานะครับขอบคุณครับการรับประกันนะครับของเจ้าตัวกล้อง azdome นะครับก็จะมีการรับประกันหนึ่งปีนะครับโดยบริษัท Group On ซึ่งคือบริษัทผมเองเนี่ยที่เป็น Exclusive Distributor ตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาปีสองห้าหกเจ็ดนะครับก็เหมือนกับเป็นศูนย์นั่นแหละของแบรนด์นี้นะครับถ้าใครซื้อสินค้าจากเราหรือตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการรับรองจากบริษัทเรานะครับเราก็จะประกันตัวกล้องให้หนึ่งปีซึ่งระหว่างหนึ่งปีถ้ากล้องมีปัญหาเราเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ให้คุณเลยนะครับโดยที่ไม่ได้ซ่อมเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อสินค้าไป แล้วพบปัญหาหรือกลัวว่ากังวลว่าจะใช้ไม่เป็น จะบอกว่าไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยคนที่ทำคลิปรีวิว หรือคนที่กำลังจะป้ายยาคุณเนี่ยก็เป็นคนที่นำเข้าอย่างถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียภาษีเข้าประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ดูแลหลังการขายให้คุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นใครที่ซื้อไปแล้วแล้วกล้องมีปัญหาใช้งานไม่เป็นอะไรติดขัดยังไงทักเรามาได้เลยครับผมและทีมงานยินดีช่วยคุณมากๆเพราะถือว่ายังไงคุณก็เป็นลูกค้าแล้วก็คนที่ให้ความไว้วางใจกับเรานะครับสำหรับกล้อง azdome M สองร้อย รุ่นนี้นะครับราคาวางจำหน่ายเนี่ยจะวางจำหน่ายอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซึ่งจะมีอุปกรณ์ทั้งหมดตามที่ผมได้รีวิวไปแล้วในช่วงต้นคลิปนะครับแล้วก็การใช้งานใครที่กำลังจะสั่งซื้อแล้วกลัวจำไม่ได้แนะนำแชร์คลิปนี้เก็บไว้นะครับแล้วก็ดูได้เลยปกติเวลาที่ถ้าสั่งซื้อออนไลน์นะครับเราไม่ได้มาหน้าร้านเราจะมีแนบคู่มือภาษาไทยการใช้งานการตั้งค่าไปให้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณได้มาหน้าร้านนะครับแล้วก็กังวลว่าใช้ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรก็มาถามน้องทีมงานที่หน้าร้านได้นะครับน้องๆก็ยินดีให้บริการแล้วก็สอนการใช้งานทุกคนจนใช้เป็นให้ได้นั่นแหละครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเจ้ากล้องรุ่นนี้ก็ผมมีลงรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อไว้แล้วนะครับใครสะดวกที่ช่องทาง Shopee จะ Lazada หรือจะ TikTok นะครับก็สามารถที่จะลองสั่งซื้อได้แต่ว่าจะมีราคาพิเศษให้สำหรับใครที่แวะเข้ามานะครับซื้อหน้าร้านหรือว่ามีราคาพิเศษให้สำหรับใครที่จะสั่งซื้อทางไลน์นะครับของร้านค้าเรานะครับก็ยังไงก็ลองดูหรือถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเจตจากเพจ Groovygang นะครับแล้วก็บริษัท Group On ก็ขอบคุณมากๆที่ทุกคนให้เกียรติแล้วก็รับชมจนมาถึงตอนนี้ผมไม่รู้ว่าใครจะดูจบบ้างถ้าใครดูจบนะแล้วก็ชอบก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยละกันสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไว้เท่านี้ใครอยากดูรีวิวอะไรสงสัยอะไรยังไงรบกวนนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยหวังว่าจะได้ข้อมูลที่ถูกใจสำหรับการตัดสินใจนะครับยังไงก็ตามกล้องติดรถยนต์ตัว azdome M สองร้อย รุ่นนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นกล้องระดับเริ่มต้นนะครับซึ่งผมว่าถ้าในงบหลักร้อยอ่ะก็เล่นประมาณนี้ได้แต่ว่าถ้าอยากได้กล้องที่ถ่ายได้คมชัดอ่านทะเบียนได้ไกลขึ้นยังไงก็พวกกล้องนะครับคุณภาพมันก็ตามราคาเนาะเพราะฉะนั้นก็เราลองคิดดูดีๆแล้วกันว่าเราอยากจะได้แค่นี้พอแล้วหรือเราอยากจะได้ความคมชัดมากกว่านี้ส่วนใครที่อยากได้ความคมชัดมากกว่านี้แล้วก็มีงบมากกว่านี้อีกสักนิดนึงก็ลองดูในคอมเมนต์ผมจะมีปักหมุดกล้องที่ชัดมากกว่านี้แล้วราคาเพิ่มอีกนิดนึงไปให้นะครับวันนี้ก็หวังว่าจะได้ข้อมูลที่ถูกใจนะครับร้านเราอยู่ใกล้หัวลำโพงเนี่ยนะครับถ้าเกิดใครผ่านมาก็เนี่ยแหละครับไหนว่าหัวลำโพงอยู่ไหนวะหัวลำโพงอยู่ อยู่นั่นแหละครับ <laughs> ร้านเราอยู่ใกล้หัวลำโพงแบบนั้นแหละครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับใครมีคำถามอะไรพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมเจจากเพจ Groovygang ขอให้คุณได้กล้องติดรถยนต์ที่ถูกใจครับไปแล้วครับสวัสดีครับ